สวัสดีครับ ผมชื่อนายกรวิทย์ สว่างแจ้ง ชื่อเล่นชื่อแก๊ปครับ เกิดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสามสี่ อายุ ยี่สิบสอง ปีครับ ปัจจุบันพักอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสามสี่ทับสอง ตำบลพยอม อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เลือดกรุ๊ปโอนะครับ สัญชาติไทย ศาสนาพุทธ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยวลัยลงกรณ์นะครับ รหัสนักศึกษา ห้าสี่หนึ่งสองสองสี่เจ็ดศูนย์สี่สองศูนย์ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนัก เก้าสิบ สถานะกำลังคบหาดูใจ จบจากวิทยาลัยเทคนิคอ่างทองนะครับ สัตว์ที่ชอบ หมา แมว กระต่าย สีที่ชอบ สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน เบอร์โทรปัจจุบัน ศูนย์แปดหก แปดศูนย์หนึ่ง แปดสามแปดห้า อาหารที่ชอบ ข้าวมันไก่